5 ธันวาคม วันชาติ วันพ่อแห่งชาติ และวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ชาติบ้านเมืองประกอบขึ้นด้วยนานาสถาบัน แต่ละคนแต่ละกลุ่ม แต่ละอาชีพ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะประพฤติตนให้สมควรแก่ฐานะ ให้เกิดความเจริญและความมั่นคงของชาติ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมช่วงนี้มาติดตามรายการ We Are Soldier รายการที่เสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ของทุกเหล่าทัพในทุกวันช่วงข่าวภาคค่ำททบ 5 จันทร์ถึงศุกร์นะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันสุนิดาสวัสดิพรพลบค่ะ เริ่มต้นนะคะกันที่ข่าวแรกค่ะมาดูกิจกรรมดีๆนะคะที่เรียกว่ามีให้เห็นกันอยู่ตลอดเป็นความร่วมมือที่ทุกคนต้องการทำเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพในหลวงรัชกาลที่ 9 ค่ะ พลตรีสันติสุขป้อมผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 33 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ 33 เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองแม่ข่าบริเวณริมคลองแม่ข่าใกล้แจ่งศรีภูมิอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ 5 ธันวาคม 2564 โดยมีกำลังจิตอาสาจากมณฑลฐานบกที่ 33 กรมฐานราบที่ 7 กองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 7 กองพันพัฒนาที่ 3 กองพันฐานปืนใหญ่ที่ 7 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 4 ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือและประชาชนจิตอาสาเทศบาลตำบลฟ้าห้ามร่วมกิจกรรมพัฒนาบริเวณสองฝั่งคลองแม่ข่าปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดกำจัดวัชพืชกำจัดเศษขยะสิ่งปฏิกูลที่กีดขวางทางน้ำไหลเป็นระยะทางกว่า 1 กิโลเมตร ทางนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้จัดแบ่งพื้นที่จัดกิจกรรมพัฒนาคลองแม่ข่าจำนวน 12 จุดให้กับส่วนราชการและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันพัฒนาพร้อมกันตั้งแต่ฝายน้ำล้นแม่สาอำเภอแม่ริมจนถึงปากน้ำแม่ขาน้อยอำเภอหางดงซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด และที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์กลางเมืองเชียงใหม่บริเวณที่จัดกิจกรรมถนนคนเดินวันอาทิตย์ที่ผ่านมามณฑลฐานบกที่ 33 ได้จัดแสดงดนตรีบรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์และบทเพลงเสริมสร้างความรักชาติเพื่อเป็นสื่อในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 พร้อมกันนี้ทหารจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ 33 ยังได้แจกจ่ายหน้ากากอนามัยและเจลล้างมือพระราชทานให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางซื้อสินค้าของฝากของที่ระลึกที่ถนนคนเดินและรณรงค์ป้องกันโรคโควิด -19 ไม่ประมาทกาดอย่าตกในช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องด้วย ด้านพลตรีอโนไทยชัยมงคลผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 32 เปิดกิจกรรมเผยแพร่พระเกียรติคุณพ่อสร้างลูกสารสร้างสุขปวงประชาภายในงานข่วงหลวงเวียงละกรครั้งที่ 1 ฮักหนาลำปางที่บริเวณด้านหน้ามิวเซียมลำปางจังหวัดลำปางมีการแสดงดนตรีเฉลิมพระเกียรติบทเพลงพระราชนิพนธ์จากวงดุริยางค์มณฑลฐานบกที่ 32 อาทิภูมิแผ่นดินนวมินทร์มหาราชาเพลงต้นไม้ของพ่อเพลงพระราชนิพนธ์ประกอบการแสดงต่างๆของภาคีเครือข่ายโดยพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวหลายร้อยคนต่างพร้อมใจกันร้องเพลงพระราชนิพนธ์ดังกึกก้องเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ 9 และเป็นโอกาสดีที่หน่วยทหารได้นำบทเพลงเป็นสื่อให้เกิดความรักความสามัคคีและเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมถ่ายทอดพระราชประวัติตลอดระยะเวลา 70 ปีแห่งการครองราชย์ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของคนไทย ทางด้านพลตรีคณิศรอาสมะผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 38 ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่ 38 นำฐานจิตอาสาพระราชทานพร้อมด้วยข้าราชการและจิตอาสาพระราชทานและหน่วยงานประชาชนอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดในพื้นที่สาธารณะบริเวณข่วงเมืองและถนนรอบเมืองน่านจากถนนผากองถนนกลางเมืองน่านที่รู้จักกันในชื่อถนนคนเดินน่านหรือกาดข่วงเมืองโดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิตรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานพร้อมน้อมจิตตั้งมั่นน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ตลอดระยะเวลาแห่งรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 พลตรีเฉลิมพรขำเขียวในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้เยี่ยมชมนิทรรศการเดินตามรอยเท้าพ่อซึ่งจัดขึ้นในห้วงวันที่ 5-9 ธันวาคมนี้ณศูนย์การค้าปัตตานีอาเซียนมอลล์อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่าได้รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะที่จะพัฒนาประเทศบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับประสบนิกรในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสงบสุขร่มเย็นนำมาซึ่งความรักความสามัคคีภายใต้ความหลากหลายของสังคมพหุวัฒนธรรม ภายในงานมีการนำเสนอผลงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระราชกรณียกิจสำคัญ การแสดงผลิตภัณฑ์จากโครงการฟาร์มตัวอย่าง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การจัดแสดงผลงานโครงการศิลปาชีพ การตรวจสุขภาพ ตลอดจนการลงนามถวายความอาลัยรำลึก และการจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลค่ะ และทางหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 21 นะคะ ได้จัดกิจกรรม Army Delivery พราน 21 มีแล้วแบ่งปัน ถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ค่ะ กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 21 ได้จัดกิจกรรม Army Delivery พราน 21 มีแล้วแบ่งปัน ร่วมกับผู้นำชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน แสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยลงพื้นที่ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ติดกล่องบรรจุผ้าห่มกันหนาว ซึ่งได้รับมอบจากผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 21 ที่ร่วมกับ 7 บริษัทเอกชนในพื้นที่จังหวัดเลย มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนผู้ยากไร้ และผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ห่างไกล ตามชายแดนแม่น้ำโขงพร้อมกันทั้ง 5 จังหวัด ในพื้นที่รับผิดชอบ ได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร นำมามอบกันให้ถึงบ้านค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครพนม สมาคมแม่บ้านฐานบก สาขากองพันฐานราบที่ 3 กรมฐานราบที่ 3 ได้นำสมาชิกสมาคมดำเนินกิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน ถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยการเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆนักเรียนโรงเรียนรอดโพทองพิทยาสรรค์ตำบลกุรุคุตอำเภอเมือง จังหวัดนครพนม จำนวน 229 คน เพื่อให้น้องๆได้รับประทานอาหารจากฝีมือแม่บ้านทหาร อิ่มอร่อยถูกสุขอนามัย และถวายเป็นพระราชกุศล สร้างความสุขและรอยยิ้มให้น้องๆนักเรียนเป็นอย่างมาก ซึ่งการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวนะคะ เป็นไปตามนโยบายของนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ซึ่งนอกจากจะดำเนินกิจกรรมตามโครงการหลักของสมาคม เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยทหารแล้ว ยังคงต้องช่วยเหลือพัฒนาสังคมให้น่าอยู่ ทำชุมชนให้เข้มแข็งปราศจากภัยคุกคามในทุกรูปแบบ ส่วนทางด้านทหารกอรมนจังหวัดพิจิตรค่ะ ได้ร่วมกับกำลังพลจิตอาสามณฑลฐานบกที่ 36 และกำลังพลจิตอาสาตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรร่วมทำความดีเพื่อพ่อ จัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันนำขนมโตเกียวจำนวน 500 ชิ้น แจกจ่ายพี่น้องประชาชนในเขตตลาดสดเทศบาล 2 เมืองพิจิตรรวมทั้งแจกแผ่นพับประชาสัมพันธ์ตามมาตรการป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด -19 แจกจ่ายหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ 9 ทางนี้จากการสอบถามทุกคนก็ล้วนมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อในหลวงรัชกาลที่ 9 และเปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ไม่เสื่อมคลายค่ะ ทีนี้เราพาคุณผู้ชมมาดูการช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ประสบอุบัติเหตุกันบ้างซึ่งทหารก็ไม่รีรอค่ะที่จะเข้าไปให้การช่วยเหลือ หลังได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถตู้นักท่องเที่ยวเสียหลักพุ่งลงข้างทางนะคะบริเวณแยกวัดหาดสำราญดอยอ่างขางประมาณกิโลเมตรที่15ตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ด้านกำลังพลกองร้อยทหารม้าที่3หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่4กองกำลังผาเมืองได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอฝางและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นพบรถยนต์ตู้ทะเบียนฮนคูกบใบไม้3357กรุงเทพสภาพด้านหน้าพังยับค่ะจึงช่วยกันลำเลียงคนเจ็บจำนวน9คนออกจากซากรถเพื่อปฐมพยาบาลและนำส่งโรงพยาบาลฝาง โดยหนึ่งในคนเจ็บมีอาการสาหัสและเสียชีวิตต่อมาภายหลังทราบชื่อคือนายธนทรวัชรทัศนุกูล จากการสอบถามนายธีรพรหมรีคนขับรถตู้ทราบว่าได้รับนักท่องเที่ยวเดินทางมาจากจังหวัดสมุทรปราการมาเที่ยวที่ดอยอ่างขางแล้วระหว่างทางกลับถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งหักศอกลาดชันยังไม่ชินเส้นทางทำให้เบรกรถไม่อยู่เสียหลักพุ่งข้ามเลนตกข้างทางดังกล่าวค่ะ ทีนี้มาดูด้านกองทัพเรือนะคะโดยทัพเรือภาคที่1ได้รับแจ้งว่ามีนักท่องเที่ยวเป็นชาวเบลเยียม6คนนำเรือท่องเที่ยวขนาดเล็กจำนวน3ลำเดินทางไปท่องเที่ยวในทะเลแต่เรือลำหนึ่งเกิดขัดข้องและอีกลำหนึ่งมีน้ำรั่วซึมเข้าบริเวณตัวเรือ จึงได้นำเรือทั้ง3ลำเข้าไปหลบคลื่นลมบริเวณเกาะครามจังหวัดชลบุรีซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงประกอบกับจุดที่เกิดเหตุอยู่กลางทะเลค่ะทำให้สัญญาณโทรศัพท์ขาดหาย ด้านพลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่1จึงสั่งการให้ศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่1จัดเรือต่อ228เข้าให้การช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจนสามารถช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทั้ง6คนได้สำเร็จและนำกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย ทางนี้กองทัพเรือพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบต่างๆอย่างเต็มกำลังความสามารถเป็นไปตามนโยบายของกองทัพเรือโดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือรวมใจพักรักชาติราชศรัทธาค่ะ มาดูกองกำลังชายแดนจังหวัดมุกดาหารกันบ้างนะคะได้สนธิกำลังจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้าค่ะทั้งหมด 344,000 เม็ดนะคะที่ลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดข้ามแม่น้ำโขงเข้ามายังฝั่งไทยในพื้นที่บ้านสองคอนตำบลโป่งขามอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารชุดเคลื่อนที่เร็วกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีจึงสนธิกำลังกับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงตำรวจตระเวนชายแดนและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกระจายกำลังเข้าดักซุ่มเฝ้าตรวจจุดเพ่งเล็งก็พบเรือกีบพร้อมคนบนเรือไม่ทราบจำนวนนะคะข้ามมาจากประเทศเพื่อนบ้านจำนวน1ลำแล่นเข้ามาจอดริมฝั่งแม่น้ำโขง จากนั้นกลุ่มคนที่มากับเรือได้ช่วยกันแบกวัตถุต้องสงสัยขึ้นจากเรือนำใส่รถกระบะที่รอรับอยู่แล้วรีบแล่นเรือกลับไปอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงแสดงตนขอตรวจค้นภายในรถและด้านหลังกระบะพบเป็นกระสอบปุ๋ยวางอยู่ที่กระบะหลังตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าเป็นยาบ้าบรรจุอยู่57ห่อรวมจำนวน 344,000 เม็ดจึงได้ควบคุมตัวนายอนุวัฒน์วงชัยอายุ 18 ปีเป็นชาวอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารพร้อมกับรถกระบะทะเบียนบใบไม้งองู 8084 มุกดาหารและโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย ไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างนะคะกองร้อยฐานพรานที่ 3508 หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่ 35 ทำการจับกุมผู้ต้องสงสัยจำนวน 5 คนพร้อมของกลางเป็นรถยนต์ 3 คันรถจักรยานยนต์ 18 คันซึ่งบรรทุกมากับรถยนต์ทั้ง 3 คันดังกล่าวบริเวณเส้นทางบ้านแม่ตื่นบ้านแม่ลอตำบลแม่ตื่นอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากจากการตรวจสอบไม่พบเอกสารในการครอบครองรถจำนวนดังกล่าวจึงได้ควบคุมตัวผู้กระทำผิดและยึดของกลางทั้งหมดส่งให้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่เมยเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ และกองทัพบกยังคงปกป้องประชาล่าสุดกองทัพภาคที่ 4 โดยกองพลพัฒนาที่ 4 ได้เข้ารื้อถอนซากปรักหักพังเพื่อเตรียมสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับผู้ประสบอุทกภัย 12 หลังให้แล้วเสร็จทันปีใหม่นี้ค่ะ ด้วยความห่วงใยประชาชนที่ประสบเหตุจากน้ำป่าไหลหลากฝายแตกจนทำให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังรวม 153 หลังซึ่งกองพลพัฒนาที่ 4 ได้ตรวจพื้นที่ความเสียหายมีบ้านเรือนประชาชนที่ต้องสร้างใหม่เร่งด่วนจำนวน 12 หลังล่าสุดทหารช่างจิตอาสากองร้อยเครื่องมือที่ 1 และกองร้อยกองบัญชาการกองพลพัฒนาที่ 4 ได้ดำเนินการรื้อบ้านอย่างประณีตเพื่อจะได้นำวัสดุเก่าเพื่อสร้างบ้านหลังใหม่ที่เสียหายจากน้ำป่าให้กับครอบครัวนายสุวรรณทหารช่างจิตอาสากองพันฐานช่างที่ 402 ทำการรื้อบ้านเตรียมการสร้างใหม่ให้กับครอบครัวนางรุจิรามัธยันและลูกที่หมู่ 4 ตำบลโพรงจระเข้ซึ่งกองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 4 กองพลพัฒนาที่ 4 จะเข้าดำเนินการรื้อถอนซากและเร่งสร้างบ้าน 12 หลังนี้ให้แล้วเสร็จทันก่อนปีใหม่ค่ะ มาดูในส่วนของกองพลฐานราบที่ 3 โดยกองพันฐานม้าที่ 8 ค่ายสุรนารีนะคะพร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองพันฐานม้าที่ 8 ร่วมกับอสม.และผู้นำชุมชนได้นำผ้าห่มกันหนาวกองทัพบกมอบให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาซึ่งทางหน่วยได้รับการจัดสรรผ้าห่มกันหนาวจากกองทัพภาคที่ 2 มอบให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนเครื่องกันหนาวให้กับผู้สูงอายุสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายป้องกันการเจ็บป่วยจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นโดยเฉพาะในตอนเช้าและห้วงเวลากลางคืนซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างว่าจะมีสภาพอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียสในระยะนี้ค่ะ
เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติไทย ชาติใจชะกัน
กองทัพบกมีความประสงค์เปิดรับสมัครสอบบุคคลพลเรือน ทหารกองหนุน เข้ารับราชการเป็นนายทหารสัญญาบัตรประจำปีงบประมาณ 2565 โดยรับสมัครทางระบบออนไลน์เพียงช่องทางเดียว ทางเว็บไซต์ atc.rta.mi.th กรมยุทธศึกษาทหารบก หรือเว็บไซต์ radd-atc.rta.mi.th กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายน ถึง 13 ธันวาคม 2564 ไม่เว้นวันหยุดราชการ สอบถามรายละเอียดการสมัครสอบเพิ่มเติมได้ที่ กองคัดสรรและพัฒนาบุคลากร กรมยุทธศึกษาทหารบก หมายเลขโทรศัพท์ 02-241-0274 และ 02-241-2068-9 ต่อ 89100 และ 89108-9 ในเวลาราชการ
ส่วนความคืบหน้าเครื่องบิน F5 ตกนะคะ ทางกองทัพอากาศได้เปิดเผยถึงสาเหตุค่ะว่าเกิดจากนกขนาดใหญ่บินชนที่ด้านหน้าครอบของห้องนักบินนะคะทำให้ไม่สามารถควบคุมการบินของเครื่องบินได้ค่ะ กองทัพอากาศได้เปิดเผยความคืบหน้าจากกรณีที่เครื่องบินขับไล่แบบที่ 18 คหรือ F5F สังกัดฝูงบิน 211 กองบิน 21 ประสบอุบัติเหตุขณะปฏิบัติภารกิจการบินยุทธวิธีประยุกต์ณบริเวณสนามฝึกใช้อาวุธทางอากาศชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีว่าขณะนี้นักบินรู้สึกตัวดีค่ะและได้สื่อสารว่าเครื่องบินชนของแข็งทำให้ฝาครอบหน้าห้องนักบินด้านหน้าแตกแล้วมีนกเข้ามาในห้องนักบินแล้วก็กระทบเข้าที่หน้าของตนเองจึงรีบบังคับเครื่องบินหลบออกจากแหล่งชุมชนและเครื่องบินไม่สามารถควบคุมได้เพราะด้วยความเร็วของเครื่องบินประมาณ 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกกับความแรงของลมที่ทะลุผ่านเข้ามายังห้องนักบินจึงรีบดีดตัวออกมาจากเครื่องบินในท่าเกือบหงายท้องและความสูงต่ำซึ่งทีมนิรภัยการบินของกองทัพอากาศนะคะก็เข้าไปตรวจพื้นที่เพื่อสืบสวนถึงสาเหตุและขอความร่วมมือประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่อากาศยานอุบัติเหตุเนื่องจากอาจเป็นอันตรายได้นอกจากนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศยังได้มอบหมายให้กองบิน 2 จังหวัดลพบุรีลงพื้นที่แสดงความขอบคุณประชาชนที่ให้ความช่วยเหลือนักบินตลอดจนเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุครั้งนี้อย่างเต็มที่ค่ะ และคุณผู้ชมคะการค้ามนุษย์นับว่าเป็นปัญหาที่ทั่วโลกให้ความสนใจนะคะเพราะถือเป็นอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็เป็นปัญหาที่มีความทับซ้อนเชื่อมโยงหลายมิติส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงค่ะเรื่องนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรโดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 เป็นหน่วยงานบูรณาการซึ่งได้ร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะคะวันนี้เราเสนอตอนเยาวชนกับปัญหาการค้ามนุษย์ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
การขยายตัวของการท่องเที่ยว การเจริญเติบโตทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองในปัจจุบัน ส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆตามมา โดยเฉพาะปัญหาการค้ามนุษย์ พบว่าเหยื่อที่ตกเป็นผู้เสียหายส่วนใหญ่ คือเด็กและผู้หญิง เพราะกลุ่มบุคคลเหล่านี้มีความอ่อนแอทางร่างกายและจิตใจ
ปัญหาการค้ามนุษย์นะครับในกลุ่มของเยาวชนนะครับจังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีหลักการนะครับเพื่อที่จะให้เด็กและเยาวชนเนี่ยรอดพ้นจากความเสี่ยงหรือตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์นะครับเรามีหลักการว่าจะต้องสร้างความตระหนักรู้ให้กับเขานะครับว่ามันเป็นปัญหานะครับที่จะต้องร่วมกันแก้ไขและเฝ้าระวังนะครับโดยการสร้างทักษะชีวิตให้เขาสามารถป้องกันตนเองได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับเอาตัวรอดได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับซึ่ง ปัญหา มันเกิดจาก การดำเนินชีวิตประจำวันนะครับที่เขาตัดสินใจ อยู่ในความเสี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรู้เท่าไม่ทันข้อมูลนะครับหรือเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนตนเอง ไม่ได้นะครับหรือหลงผิดเข้าไปอยู่ในกระบวนการหรือความเสี่ยงนะครับทักษะและภูมิคุ้มกันที่เราสร้างก็จะมีกลไก นะครับผ่านคณะอนุกรรมการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในระดับจังหวัดซึ่ง เจ้าภาพหลักก็คือมีศึกษาธิการมีผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาอยู่ในคณะอนุกรรมการนะครับเอานโยบายไปเผยแพร่นะครับไปจัดทำกิจกรรมในโรงเรียนต่างๆนะครับอันนี้คือช่องทางที่1ส่วนช่องทางที่2ก็คือ ในส่วนของพม.เรามีสภาเด็กและเยาวชนนะครับซึ่งมีสภาเด็กระดับจังหวัดสภาเด็กระดับอำเภอสภาเด็กระดับตำบลนะครับที่ช่วยกันขับเคลื่อนขยายงานเรื่องของการป้องกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ในพื้นที่นะครับ
รัฐบาลให้ความสำคัญกับการปราบปรามการค้ามนุษย์ โดยให้เป็นวาระแห่งชาติ กอรมนจังหวัดได้ดำเนินการสนองนโยบาย สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเยาวชน เรื่องการมีส่วนร่วม ด้วยการเฝ้าระวังและแจ้งเหตุ หากพบเห็นการกระทำเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ รวมถึงสร้างเครือข่ายป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ระดับพื้นที่
และผ่านศึกผ่านเลนส์วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามชีวิตของทหารผ่านศึกนอกราชการบัตรชั้นที่ 3 ค่ะ ที่ปัจจุบันอยู่ที่อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะคะ ได้นำความรู้ประสบการณ์ไปใช้ชีวิตที่บ้านอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
เราทำสวนเรียนรู้พี่น้องได้มาแวะมาชมมาเยี่ยมมาดูงานได้ปลาได้ไข่นกกระทาได้กบ ทำรั้วเพื่อกินได้พี่น้องเดินผ่านมาตลอดทั้งบ้านเองสามารถเอาไปใส่ต้มใส่เจียวผักหอมอะไรได้เลยครับเชิญแวะเอาผักอะไรไปกินนะครับบริการฟรี ผมพลทหารทวีศักดิ์ฉัตรทองพลทหารอยู่ค่ายวิรัตโยธินจังหวัดสุรินทร์ ทหารผ่านศึกชั้นที่3ในการปฏิบัติหน้าที่สนามก็ ไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปีพ.ศ. 2531 ถึงพ.ศ. 2533 ครับผลก็34เนี่ยครับ ช่วงนี้ได้รับตำแหน่งเป็นนายกอบต.ก็เลยมีความคิดว่าผู้นำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวบ้านหลายอย่างที่ผมทำนอกจากให้คนมาดูงานเขาจะได้เป็นแบบอย่างแล้วผมก็จะทำห้องประชุมให้หน่วยงานกลุ่มอาชีพต่างๆมาใช้สถานที่ชุมอบรมสัมมนาจัดงานบริการฟรีทุกอย่างแหละครับพื้นที่ตำบลเราเนี่ยส่วนมากเขาจะทำนานะครับการเกษตรก็จะมีสวนยางบ้างทำธุรกิจในส่วนครอบครัวก็มีทำปั๊มน้ำมันรับเหมามีแมคโครไปรับจ้างทั่วไปแหละพอใช้ในครอบครัวนะครับ ก็ได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับใช้สิทธิ์นะครับติดต่องานอยู่ที่อพส.ทหารผ่านศึกสกลนครมีโครงการดีๆก็มาแนะนำยิ่งมีหัวหน้าทั้งทางอพส.มาแนะนำยิ่งมีกำลังใจให้ทำจะมีรางวัลมีการประกวดด้วยนอกจากจะทำให้พี่น้องมาดูงานก็จะทำเป็นแบบอย่างแล้วก็ทหารผ่านศึกได้มาดูด้วยครับ
พลทหารทวีศักดิ์ฉัตรทองนะคะเป็นทหารผ่านศึกนอกประจำการบัตรชั้นที่3นะคะท่านเป็นประธานเครือข่ายตำบลดงเหนืออำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะท่านเป็นผู้เสียสละและช่วยเหลือทหารผ่านศึกในพื้นที่เป็นอย่างดีนะคะในการส่งเสริมด้านการประกอบอาชีพท่านกู้เงินมาส่งเสริมในด้านอาชีพของท่านทำให้มีการต่อยอดทำให้มีฐานะที่มั่นคงนะคะในส่วนนี้ เราได้ส่งรายชื่อท่านนะคะเพื่อคัดเลือกเป็นทหารผ่านศึกดีเด่นโดยได้รางวัลที่1ทหารผ่านศึกดีเด่นระดับภาคนะคะประจำปี 2563 ท่านถือเป็นบุคคลตัวอย่างที่น่ายกย่อง เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนหรือทหารผ่านศึกในพื้นที่เป็นอย่างดีสมควรยกย่องให้ท่านเป็นแบบอย่างที่ดี ในการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกค่ะ
สิทธิต่างๆนี่ทหารผ่านศึกนี่คือให้สิทธิเต็มที่อยู่แล้วการประชาสัมพันธ์นี่ทราบเร็วทันทุกคนอยู่แล้วว่าใครต้องการสินเชื่อที่จะมาประกอบอาชีพทางอปสทหารศึกสกลนครก็จะแจ้งมายังสมาชิกนะครับทหารศึกนอกประจำการนะครับผู้ที่สนใจนะครับถือว่าดีครับเดี๋ยวนี้ผมทำนา นะครับที่ได้ทุนมานาก็มีอยู่ประมาณ27ไร่นะครับก็ปกติก็ทำนาแหละครับถ้ามีข้าวกินครอบครัวก็พออยู่พอกินนะครับพอเพียงครับจะขอบคุณทุกวันแล้วครับทหารผ่านศึกทำให้ผมประสบความสำเร็จทุนมาให้ผมได้ดำเนินการเกี่ยวกับทำนาเกี่ยวกับการเกษตรนะครับครั้งแรกสิทธิต่างๆนะครับก็จะแนะนำทั้งหมดทุกอย่างครับ รวดเร็วและประทับใจมากครับทุกอย่างชื่นชมแล้วก็จะสนับสนุนนะครับ จะมีผ้าป่ามีโครงการจัดวันทหารผ่านศึกปีนี้ ผมก็พา ได้ที่รางวัลที่3ผมก็พาไปขอบคุณเจ้าหน้าที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกทุกท่านที่ให้ความเมตตาให้ผมได้มีโอกาสได้ทำศูนย์เรียนรู้ทำนาทำเกษตรกรรมจนประสบความสำเร็จเพราะทุนจากองค์การทหารผ่านศึกสิทธิต่างๆครอบครัวผมแล้วก็ครอบครัวของสมาชิกจะขยายต่อนะครับเวลา ข่าวผ่านมาผมก็จะแจ้งนะครับสิ่งที่ดีๆนะครับแม้แต่มอบ ผ้าห่มนะครับทุนการศึกษาผมก็ได้รับนะครับทุกอำเภอนะครับในจังหวัดสกลนครได้รับทราบโดยทั่วถึงกัน ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะปิดท้ายรายการวันนี้นะคะด้วยเพลงบ้านเกิดเมืองนอนค่ะขับร้องโดยนักเรียนโรงเรียนพญาไทประกอบภาพภารกิจของทหารหารลูกหลานของประชาชนขอเป็นส่วนร่วมนะคะในการสรรสร้างบ้านเกิดเมืองนอนแห่งนี้เพื่อช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นผาสุกถาวรตลอดกาลค่ะลากันไปด้วยเพลงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใหญ่มิใช่ ถาดเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบเราไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย